ฮ่องกงเร่งเครื่องทำงานกับจีนเพื่อรับมือกับโควิด-19 ระลอกที่ 5 ค่ะ แครีแลมผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงระบุว่ารัฐบาลฮ่องกงเตรียมประสานงานกับเจ้าหน้าที่จีนในการจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกที่ 5 ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อขีดความสามารถในการรับมือกับโรคระบาด โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น ทำให้การรับตัวผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบกักตัวในโรงพยาบาลและศูนย์กักตัวล่าช้าออกไปอีก การแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งสูงขึ้น 13 เท่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจาก 100 คนเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็น 1,300 คนเมื่อวานนี้และคาดว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่น่าจะเพิ่มขึ้นเป็นไม่ต่ำกว่า 1,500 คน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าตัวเลขอาจจะพุ่งสูงทะลุ 25,000 คนต่อวันในเดือนหน้า สะพานแอมบาสเดอร์ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมระหว่างสหรัฐและแคนาดาเปิดให้บริการตามปกติแล้วหลังถูกผู้ประท้วงปิดกั้นเส้นทางเข้าออกสะพานเพื่อต่อต้านมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด-19 ของรัฐบาลแคนาดา สะพานนี้เป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งสินค้าระหว่างสหรัฐและแคนาดามีสัดส่วนสูงถึง25% ของการขนส่งสินค้าทั้งหมดแต่ละวันมีรถยนต์สัญจรผ่านมากกว่า 40,000 คัน มูลค่าการค้าและการท่องเที่ยวที่เกิดจากเส้นทางนี้สูงถึง 323 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,600 ล้านบาทต่อวัน ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงในสวิตเซอร์แลนด์56%ลงมติสนับสนุนการห้ามโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกประเภทในทุกช่องทางที่เด็กและเยาวชนเข้าถึงหรือมองเห็นได้ โดยผลการลงประชามติในครั้งนี้จะถือเป็นการห้ามการโฆษณาทั้งประเทศทุกรูปแบบ รวมถึงการโฆษณาบนหนังสือพิมพ์ในโรงภาพยนตร์บนอินเทอร์เน็ตตามงานต่างๆและบนป้ายโฆษณา สวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นประเทศที่มีการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบน้อยที่สุดในยุโรป ข้อมูลจากรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ชี้ว่าชาวสวิสประมาณ27%ของทั้งประเทศสูบบุหรี่และมีผู้เสียชีวิตกว่า 9,500 คนในแต่ละปี ที่ฮ่องกงมีธุรกิจที่น่าสนใจก็คือการนำผักหลากหลายชนิดมาจัดรวมเป็นช่อแทนการใช้ดอกไม้ เคที่วอล์กเจ้าของไอเดียบอกว่าเธอได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้ทำช่อผักเพื่อมอบเป็นของขวัญเนื่องจากวันสำเร็จการศึกษาเธอจึงเริ่มศึกษาและทดลองด้วยตัวเองว่าควรจะใช้ผักชนิดไหนและจับคู่สีอย่างไรเพื่อให้ดูสวยงามจนในที่สุดตัดสินใจปลูกผักออร์แกนิกเพื่อนำมาทำเป็นช่อผัก ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าต้องการผักชนิดไหนเพื่อนำไปมอบให้กับคนรักและจะได้นำผักเหล่านี้ไปทำอาหารเพื่อรับประทานร่วมกัน